สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์อีกนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Ativ หนึ่งจุดสอง E นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ สีน้ำเงินหล่อๆเลยครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กมาแล้วนะครับ มีกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว นะครับ อันนี้คือเป็นสเปคมาจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้มีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนนะครับ รถเป็น สีน้ำเงิน นะครับ จากโรงงาน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นตัว E นะครับ ตัว E ก็เป็นตัวกลางครับ ตัวกลางก็พวกเป็นกุญแจรีโมทระบบไฟฟ้าหมดแล้วครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกุญแจรีโมท นะครับ แล้วก็ตัว เปิดฝาท้ายด้วยรีโมท นะครับ ก็จะอยู่ในตัว E หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ รถใหม่จะอยู่ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนออกป้ายแดงเป็นปี สิบเก้า แท้นะครับ คันนี้ไม่อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลครับ ถามว่าเยอะไหมก็ กำลังดีครับ รถตามปีเลย นะครับ แต่ที่โดนใจที่สุดก็คือราคาครับ คันนี้ผมขายอยู่แค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเองครับ ที่อื่นอาจจะขายอยู่ สามเจ็ดเก้า สามหกเก้า นะครับ แต่ของผมผมขาย สามหนึ่งเก้า นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีบริการไฟแนนซ์จัดทั่วประเทศนะครับ ก็ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับ ออกรถ ศูนย์บาทได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดี นะครับ ผ่อนอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทเองครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ถือว่าถูกมากๆนะครับ ถูกถูกจริงๆครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ปกติรถปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ ยังผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเลย สี่พัน ปลายๆ อันนี้ได้รถใหม่ นะครับ ผ่อนแค่ ห้าพันห้าร้อย บาท นะครับ ถือว่าถูกเลยครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาดู ห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารแล้วก็ด้านท้าย นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กมาจากโรงงาน นะครับ ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจน นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาดู อ่า บอดี้รถนะครับ แล้วก็ภายในนะครับอ่า ดูภายในนิดนึงนะครับ นะครับนี่ เออ เก้าพันห้าร้อย เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ ก็แอร์เป็นออโต้นะครับ ถ้าตัวสปอร์ตมีเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ นะครับ อ่า อันนี้คือสเปคที่มาจากโรงงานเลย มี multifunction ตรงพวงมาลัยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อ่ะ ลองดู พวก น็อตพวกอะไรครับ อ่า เห็นไหมครับ เดิมๆเลย อ่ะ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆอะไรเดิมๆครับ คันนี้หาไว้ใช้ไม่ผิดหวังครับ เพราะรถใหม่ราคาถูกนะครับ นี่ครับ มี ที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กุญแจมีให้สอง สองดอกนะครับ เป็นรีโมทหนึ่งธรรมดาหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ดูตัวน็อตประตู นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลมาค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู ด้านหลังครับ ด้านหลังครับผม ถือว่าค่างวด ห้าพัน กว่าบาทถูกครับ เทียบกับรถปีใหม่ปี สิบเก้า นะครับ ที่อื่นปี สิบเจ็ด สิบแปด ก็ยังขาย <laughs> แพงกว่าผมอีก อันนี้ผมขายแบบถูกๆนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยที่อื่นเก็บค่าจัดค่าโอน สองหมื่น นะครับ อย่างน้อย หมื่นห้าพัน ค่าจัดค่าโอนแต่ของผมฟรีให้ครับ อ่า นะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับ อ่า ตัวนี้เปิด เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางครับ อืม นี่ครับ ดู เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ เดิมๆ ฝาท้ายไม่เคยแกะ นะครับ นี่ครับ อืม ดูตัวช่องยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ เดิมๆเลย ยางอะไหล่ นะครับ เดี๋ยวดูด้านไหนนิดนึงนะครับ ด้านล่างนิดนึง นะครับ ตัวซีลเดิมๆเห็นไหมครับ ซีลไข่ไก่เดิมๆนะครับ ห้อง เก็บอะไร สะอาดครับ รถเดิมๆครับ อืม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ อ่า นะครับ ดูตัว ประตูนะครับ คุ้มครับ คันนี้ค่อนข้างจะถูกเลยครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท รถสวยๆเลย พร้อมใช้งานเลย นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ พวก ตระกูล Ativ หรือว่ายาริสของโตโยต้าเนี่ย อยู่อย่างน้อยยี่สิบกิโลลิตรครับ ตามมาตรฐานของโตโยต้าครับ เป็นอีโคคาร์ อีโคคาร์ของโตโยต้ามันดีตรงที่ว่า มันสี่สูบ แล้วก็มัน แปดสิบหก แรงม้า แต่ค่ายอื่นอาจจะทำแค่สามสูบนะครับ แรงม้ามันอาจจะ อาจจะไม่ได้ นะครับ พวกแรงม้าแรงบิดแต่ของโตโยต้าไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่ครับรถปี สิบเก้า แท้ นะครับ เดิมๆนะครับ ภาษีภาษีหมดหกเจ็ดเลยครับอันนี้ผมเพิ่งต่อมาให้นะครับกระจกมองข้างมีมาแล้วพร้อมไฟเลี้ยวเลย นะครับ นี่ครับสวยๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องเครื่องนะครับ อ่านี่เลยครับห้องเครื่อง นะครับ ฝากระโปรงสติกเกอร์ นะครับ รถ ฝากระโปรงนะครับอ่า เป็นอาร์ค นะครับตัวคานหน้า เดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับสติกเกอร์ครับผม เป็นอาร์คครับ อ่า นี่ครับสวยๆเลยครับรถ พร้อมใช้งานถูกครับราคานี้นะครับใครหาไว้ใช้ โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ผมก็ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สองนะครับ ชื่อเบียร์นะครับ ดูรถได้แถวรามคำแหงนะครับแยกมีนพัฒนา นะครับมาดูมาทดลองขับกันก่อนนะครับ ถือว่าราคานี้ค่อนข้างจะหายากนะครับรถปีสิบเก้าแท้ นะครับสีน้ำเงินหล่อๆเลย นะครับ นี่ นะครับยังไงหากชอบนะครับก็ เข้ามาแวะมาชมมาดูกันได้นะครับราคาคุยกันได้ นะครับอย่างน้อยลูกค้าคุ้มนะของผมค่าจัดค่าโอนผมไม่ได้เก็บ นะครับ ที่อื่นเก็บ สองหมื่น หมื่นห้า อย่างน้อยแต่ของผมฟรีให้ครับ ถ้าลูกค้าประวัติดีนี่แทบออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยครับนี่ นะฮะ อ่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ